สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมมีเรื่องมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับฟัง เรื่องตบะแตก หลวงพ่อองค์หนึ่งรู้สึกเบื่อโลก ท่านจึงสละกิเลสไปบวชจำพรรษาอยู่ที่วัด อุตส่าห์สวดมนต์ภาวนาไหว้พระทุกวัน ในเย็นวันหนึ่ง ลูกชายของหลวงพ่อได้แวะไปหาหลวงพ่อ เพื่อพูดจาหวานล้อมให้หลวงพ่อสึกออกไปช่วยครอบครัว หลวงพ่อผู้เสียสละแล้วซึ่งกิเลส นั่งฟังด้วยอาการอันสงบนิ่งในท่านั่งสมาธิ ลูกชายกราบหลวงพ่อเสร็จ แล้วพูดกับหลวงพ่อว่า หลวงพ่อครับ ปีนี้ไม่มีใครช่วยทำนาเลยครับ หลวงพ่อก็นั่งสมาธิอยู่ ลูกชายพูดต่อไป ควายก็ตายไปสองตัว เหลือตัวเดียวไม่รู้จะเอาควายที่ไหนไปทำนา หลวงพ่อท่านก็นั่งสมาธิอยู่ ลูกชายก็พูดอีก พี่สายหยุดก็จะแต่งงานกับลูกชายกำนันเดือนหน้าแล้ว เงินจะซื้อของจัดงานก็ยังไม่มีเลย หลวงพ่อ ลูกชายยังเห็นพ่อนั่งสมาธิอยู่เฉยๆ จึงรุกต่อไป ลูกชายกล่าวอีก ห้องนอนแม่ก็ทาสีใหม่แล้ว สวยงามมากด้วย หลวงพ่อนั่งหลับตา นั่งสมาธิอย่างนิ่ง ลูกชายกล่าวอีก ฟูกก็ใหม่ มุ้งก็ใหม่ น่านอนมาก หลวงพ่อก็ยังนั่งสมาธิไม่ไหวติง ลูกชายจึงตะโกนดังๆ พรุ่งนี้แม่จะแต่งงานใหม่แล้ว หลวงพ่อตกกระจาย กระโดดขึ้นยืน แล้วตะโกนออกมาด้วยเสียงอันดังว่า เย็นนี้กูจะสึกแน่ มึงไปบอกแม่มึงเลย ให้รอกูก่อน <laughs>